มื้อนี้สิพามาเบิ่งการสานกะต่า การก่อกะต่า ขั้นตอนการม้วน ม้วนกะต่านี่ม้วนแบบนี้เนาะ อันนี้แล้วเราเพิ่นเฮ็ดหูแล้วเรียบร้อย พร้อมขาย สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง พ่อตู้นี่ละ เป็นกำลังเหลาตอก เหลาตอกข้างกะต่า ตอกสั่งกะต่า ตอกข้างกะต่าเพิ่นนี่ล่ะ กะตาตะกร้าเฮานี่แหละ เพิ่นกำลังเหลาตอกอยู่ใส่ไม้หยังประตูไม้ไผ่บ่ ไม้ไผ่บ้าน กะตาก็
โอ้ถามพ่นไม้พุ่นวะ
อืมถามฮอดไม้ กะตานี่สามไม้สามป่องเนาะสานตอกข้างมัน เพิ่นก็เหลาไว้ไฟนั่นเพิ่น เออ กำลังมาเบิ่งพ่อตู้เหลาตอกอยู่
ช่างมาถือผ้าเนี่ย
นกก็มากินข้าวน้ำใกล้ๆเนี่ย มันลึง นกป่านกธรรมศาสตร์ แต่ว่ากะ มันลึงคน <laughs> มันบ่ย้าน เข้ามาใกล้ๆคนก็บ่เป็นหยัง นี่แหละ มาเบิ่งพ่อตู้เพิ่น เหลาตอกกะตาอยู่นี่แหละนี่ดิ เหลาตอกกะตาเล่นอยู่นี่ นกมันก็มา หากินอยู่เลาะนี่ นกกับคนก็อยู่นำกัน ได้เบิ่งบรรยากาศนกไปนำ นะฮักนะฮัก นกเขาสวาบ่เนี่ยตู้เขาเอิ้นนะบ่ เห็นบ่พ่อตู้
ฮะ
นกเขาสวาวะ
จักแล้วมันนกเขาตัว
วะคือตัวน้อยแท้ ทุกอย่างกันเฮาบ่
ยังรันมากับมันจะมีชีผู้นั้นรับพาคนโลกหัน
กวนมันเฮาบ่เป็นศัตรูกับมันมันก็ไว้ใจเฮามันก็เข้ามาใกล้เฮา นกก็ได้ มันก็ถือว่าเฮาเป็นหมู่มันเป็นเพื่อนมันเพื่อนร่วมโลก
ว่าเราไปกรุงเทพเขาม้วนเราไปกินจ้อย
<laughs> นกป่าก็ได้
อืมไปกรุงเทพได้แรงเลย
นกธรรมศาสตร์ ขั้นตอนการก่อกะต่า อืม ตัวแข็งมันได้ตอกเขาเนาะตุ ข้างละเก้าบ่
ฮะ
เอาข้างละเก้าบ่ ข้างละเก้าเซนบ่
เออนอนเขา
อืม ตอกให้เพิ่น
เขาก็สิบก็ตอกซ้อน
โอ้จิบกับตอกซ้อน
สิบเอ็ดสิบสองก็ตอกซ้อนซ้อนเบื้องนี้ก็ซ้อนเบื้องนี้ก็ซ้อนเนี่ย
โอ้ สิบสิบเอ็ด มันสิมีตอก โอ้ ตอกทั้งปือบิดใส่ ขันไว้ นี่แหละการก่อกระตาก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ตอกแข็งเดี๋ยวสันผ้าตอกเข้า
พอแล้ว
พอแล้วบัด
นี่ก็ซ้อนตอกไว้นะ
ซ่อนตอกบ่ อืม ซ่อนตอกก็เอาเข้าหูเดียวกันบ่
อืม ซ้อนตอกหาของมัน
นี่คือการ ก่อก้นกระตา มันก็ ซ่อนตอกเบิดสุด้าน
อืม
สี่ด้านซ่อนตอก คือคือก้นของเฮานี่แหละนะครับ ใส่ตอกซ่อนคันบ่ซั้น แจมันมันสิตอกตอกยั่งตอกคั่งมันสิห่างแจ เพิ่นต้องใส่ตอกซ่อนไว้ ทั้งสี่มุมสี่ด้าน
สารแล้วมาเขาไม่ขัดขัดมันเขาบดีออก
เออ พอได้ ซ่อน ตอกคั่งเรียบร้อยเพิ่นก็สิมาสานลายขัดขัดไว้บัดนี้ก่อนสิผูกก้นก่อนสิใส่ไม้ขัดก้นเนาะ
อืม
อืม
สารนี้ไว้แล้วเขาได้ใส่ไม้ขัดก้นเขาบ่ใส่มันก็ออกมาตัวมัน
แต่บ่ใส่มันดีดออกติ
อืม
อืม สานขัดไว้ซะก่อน ก่อนสิใส่ไม้ขัดก้น จำไว้ว่ามัน อันนี้เพิ่นสาน ตอกยั่ง รวมถึงอัน รวมถึงซ่อนตอกแล้วมันสิถูกฝ่ายข้างละ สิบเอ็ดเซน ตอกยั่งตอกยั่งมันตอกข้างมัน ข้างละสิบเอ็ดเซน ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิใส่ไม้ขัดก้นขั้นตอนต่อไปใส่ไม้ขัดก้นบัดนี้
อืม
เอามาแทกแทกแล้วก็ ตัดออก
ยังพอเที่ยงหรอกเนี่ยเนาะ
อืม มาจังสี่โมง
เออเที่ยงบ่ายนึงแล้วสิไปส่งสการบ่โก้
หาจังบ่ายโมงว่าจังสี่โมงเช้าหนึ่ง
ฮะ
หาจังสี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าแล้ววะโอ้ยังต้องตั้งโดนใช่ไหม
อืม โอ้ยสัวเจ้าสิได้ไปเจ้าสารเลี้ยวพุ่นละหน่อยหนึงอะ บ่ายเที่ยงพุ่นเนาะไปส่งสการ
บ่ายพอแล้วไปอ่ะ
เออบ่ายพุ่นบ่
มันบ่เป็นฟ้าเป็นฝนนะ
อืม วิธีใส่ไม้ขัดก้น เป็นกระแทงเข้าไป ที่กันกับไม้ขัดก้นของนี่แหละ แบบเดียวกัน
มันตัวนี้ตัวเนี่ย
<laughs> แทงผิดหม่อง
อืมแทงผิดมองอ่ะ
<laughs> แทงผิดหม่องเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นแทงใหม่ อืม ต่อมาก็
นี่ที่แม่ของเรื่องควายน้ำเดือนห้าก็เดือนน้ำ
บ่
ห้องกินสังคมมันก็
<laughs> ขั้นตอนการปลูกแจ
โง่ปฏิสังคมโง่มาถ้าบ่
อืม
โง่มาถ้าบ่บ่เก่ง
อืม
โง่ไป อำเภอหนองบัวบ่เก่งโง่ขึ้นมาอุดร ก็ เล่นน้ำเก่งพวกอุดรน้ำไหลคลองรถพ่อทุกว่าซั่นเนี่ย
<laughs>
ไปนั่งงัวก็ไปหาลุงสม
อืม
ป้าแสงเมียลุงสมเอาเงินให้พันหนึ่งงัวตัวนี้
อืม
ข้าวข้าวต้มมาให้อะไรเนี่ย
<laughs> เลยครับ
แล้วก็เอาไปให้ปู่ไปเลย
เออ
เอาไปให้ปู่ปู่ก็เอาเงินแถมให้อีกสามร้อยอะไรเนี่ย
เออเพิ่นพยายามปูเพิ่นนำ
ไปแล้วเป็นสมมติซื้อกินชั่วโมงก็หมดแล้วว่าอะไรมันมันก็บ่พันหมดแล้วอยู่บนนั้นตัว
เออ <laughs> ความเว้าเพิ่นน่ะติ อืม เป็นปลุกของแล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องหลานให้เพิ่นเอ่อหลานหลาเหลนเพิ่นให้ฟังเหลนเด้เนาะตู้เนาะ
หืม
น้องพลอยนี่เป็นเหลนแล้วเด้เนาะ
เดี๋ยวก็
น้องพลอยนี่เป็นเหลนเจ้าแล้วเด้เนาะ
อืม
หลานเหลนเออเหลนเว้าเรื่องเหลนให้ฟัง เพิ่นก็ปลูกลายขัดนี่แหละ
เพิ่นบอกไปปิดเอา ปิดมาแล้วหน่วยใหญ่เลือกไว้ขายเพื่อเบื่อเอาตัวหน่วยน้อยให้เขาโอ้ท่านี้
บักขามหวานวะ
บอกว่า
โอ้บักนัดวะ
นัดอ่ะ
โอ้
เพิ่นบอกไปปิดปิดปิดใส่เข่งมาแล้ว มาวางไว้แล้วก็เทลงแล้วก็
หน่วยใหญ่เรียกไว้ขายหน่วยน้อยเอาให้เฮาติ
เอาหน่วยน้อยนี่เอาเมื่อกินว่า
เออ
หน่วยใหญ่กูจะไว้ขายว่าซั่นเออคิดจะแม่นเฮาว่าซั่น
เออป้าเมือ
เอาเพิ่นก็ปลูกคือกันเด้ว่ะ
เออ
เพิ่นก็เอาหน่วยใหญ่ตัวว่ะ โอ้
นี่คือการ
ไปเอาหมดเนี่ยขามจะขึ้นบ่ได้ ป้ามือหาคนแถวๆนั้นขึ้นให้ว่าซั่น มันจะเป็นรำคาญเพิ่น
การปลูกเจ
ไป
ของโอเจกตา
น้ำคูบาต่อย
เป็นลายขัด
นี่ยังไป
เจกตาเป็นลายขัด
อำเภอ นี่ยังไปในบ้านนาคำไฮเนี่ย
อืมเพิ่นหน้ากลางบ่
เออ
โอ้ยกินจนบ่อยากเลยเฮ็ด
เด้อใหญ่ให้ออกไปเลยเด้อ
เอาไปรอดมา
มาเด้อมาเด้อมันจะไปรถเยี่ยมหัวเด้อ นำหอยเยี่ยมไปแล้วมาตัวเนี้ย
สารได้จักรอบจังค่อยอันแยกอันตอกแจมันน่ะพอตุตอกซ้อน
เอ้าแยกออกไปเลยเนี่ย
จังว่าได้จักรอบรอบหนึงบ่
เออ
สารลอยรอบหนึงละแยกเล่นบ่ตอกตอกซ้อนมันน่ะ
เออ
อืมนี่คือการปลูกก้นกระตาพอตู้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้ หลังจากปลูกก้นแล้วเพิ่นก็มาสาน ขึ้นมา ซ้ำกระบะมืดของแล้วเนาะ อืมสานขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอเอา เป็นสานพร้อมกันสองหน่วย เป็นสานเป็นคู่เป็นหาบเพิ่นว่า เออ นะครับ มีผู้มาซื้อมันก็ขายเป็นหาบไปเลย ไล่ขัดตลอด เนาะตู้เนาะ
อืม
สานขึ้นมาได้ขนาดนี้ ขั้นตอนการม้วน ม้วนกระตานี่ม้วนแบบนี้เนาะ วิธีม้วนกระตา
มันดีอย่างเนี้ย อันนี้มันนอนสี่
วิธีม้วนนอนสี่ อืม
ว่ามันถงมา
ถุงเขา
ถงขยะวะ
ถุงเขา
ฮะ
ถุงห่วงเขา
เขาเฮ็ดอย่างนี้หัวเข้าไม่จะเข้ามา
จังว่าโมจักน้ำเขา
ฮะ
บ่รู้น้ำเขา
นั่นไงให้เขามาว่าหรือเขามาให้แนว
เขาเฮียวะ เขาเฮีย นี่คือเป็นการนอนสี่ เกี่ยวมา เกี่ยวลงหูเดียวกัน กับเส้นสุดท้ายเนาะประตู
นอนสามมันดี
อืม
อันนี้มันนอนสี่มันจะยืดโพด
เออ บิดตัวนั้นลงมาเส้นหนึ่ง แล้วก็เอาตัวหลังเกี่ยวมา
แม่ยืดเข้าไปเขาบ่ได้ใส่ดอก
เกี่ยวมา บิดลงหูเดียวกัน นี่คือการม้วนนอนสี่ ม้วนกระตามีนอนสามนอนสี่บางคนเพิ่นม้วนหอนนอนห้าแต่ว่าห่างโพดนอนห้า
โอ้ยนอนหามัน
ยืดโพด
ยืดโพด
ขาดไว้ บ่ทน
นอนสามเนี่ยเขาจะเฮ็ดใส่เฮามันพอดีมัน
อืม
ไม้ไผ่เนี่ยเอาซั่น
อืม
เออไม้ไผ่ของกูจะเอาเฮ็ดออกมาเสียอยู่สองปองแล้ว
อืมลองเบิ่ง
เฮ็ดต่อข้างกระตาก็เฮ็ดบ่เป็นทิ่มอยู่ซื่อตัวแล้วเหล่าไว้ซื่อๆเออเหล่าไว้
มันพอกระเทินหมดติ
เฮ็ดอันนั้น
อืม
เฮ็ดกอกเขาลองลองเบิ่งอากาศมันมันว่าซั่น
อืมเป็นวิธี ม้วนกระตา
มันก็มันตัว
หมดสิแล้ว ถอดมาหันพับมาหันเออ เกี่ยวตัวนี้มา ตัดลงหูเดียวกัน หักส่วนตอกแล้วก็ขัดไว้ การม้วน ขัดเข้าทางใน ทีนี้บิดลงไป สุดท้ายก็ได้สอด บิดลง สอดมาเรื่อยๆ เฮ็ดให้เป็นลายเดียวกัน เฮ็ดแล้วเราก็ออกมาแบบนี้
โอ้ไปห้างน้ำใสแล้วเขาไป ห้างน้ำคลองบ้านท่านแล้วว่าเส้นอ้าว คนบ่กินเนาะกินเขาห้องผู้เจ้าแนวที่ห้างว่าเขาบอกแต่ทุ่มนี่แหละไปห้างว่าเส้น
อันนี้แล้วเราเป็นเฮ็ดหูแล้วเรียบร้อย
อืม
พร้อมขาย <laughs> พร้อมส่งลูกค้าเพิ่นละ
โอ้เฮ็ดอย่างนั้น ตัวบ่ค่อยบ่ไปห้างผู้อื่นประมาไปห้างห้างแล้วเอามาสู่
อืม อืม
กันกินเฮ็ดผัดเฮ็ดแกงอยู่ให้เราซะเนี่ย
อืม อันนี้คือกระตา
โอ้ก็ดีตัวมีผู้ไปห้างมาสู่กินเนาะ กินก็ไปยังค่อยบ่สกินแล้วซะเนี่ย กินเขาก็ไปห้างมากับ ผัวผมก็กินมาเขาเออกินผัวค่อยน่ะบ่มีเหลือว่าจะเอามาซะเนี่ย แต่ฟ้องบ่กินมาซะเนี่ย
กระตาพื้นบ้านเฮาเป็นกระตาไม้ไผ่
อืม แต่ฟ้องบ่กินได้แล้วซะเนี่ย จะเขาทั้งโอ้ยบ่มีเหลือแล้วซะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบไปเพียงแค่นี้
อ่าเฮ็ดหูใส่แล้วก็
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เฮ็ดหูแล้วก็เป็นบาดแล้วละบาดนี้
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางช่องของเฮาได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ